เก่าละไปใส่มาก็มาหาปูเก่าละ
เมื่อย ไปหาหมอหอดกูเมื่อยบ่
น้องแพนมารำถวายองค์ปู่เวสอยู่ลานปั้นค่ะ
บ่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 เมื่อยบ่เมื่อยบ่เมื่อย เพราะว่าปูมีของดีสิฝากพี่พี่
รำขอพรรำขอโชค
แม่นบ่ปูปูมีของดีสิฝากเลยงวดวันนึงปูกับฝากงวดนี้กับฝากให้อีกแน่เด้อปูเด้อ โอ้ยยายเฒ่ามา มาบ่แม่นหยังมาขอแต่ของดีน้ำปูนี่แหละเออ โทษโทษ
อ่ะ
เอาตรงๆเด้ปูงวน สิได้ไฟมาติดหุ่งๆอืมมันมืดแหม
อืม โอ้โอ้อืม
อ่า
อืมอืมอืม
บ่ทันบ่ทันบ่ทัน
เอาต
อันอันอันนี้ให้เอื้อยยี่หลาหน่อยนะนี่
รงๆเอาตรง
โชคโชคมันมาเด้อปู่
ฝากให้เอื้อยยี่หลาหน่อยเอาขนม
ๆอืม
สาธุสาธุ
โอ้โอ้ไป
โอ้ยสาธุสาธุสาธุ
บ่จำ อีหลาน้อยคือบ่ได้วะ
นั่นดีนั่นดี
โอ้ โอ้ได้อยู่ก่อนแล้วเนาะอืมมันว่าอืมให้แต่หมู่ให้แต่หมู่ว่าซั่นวะ
โอ้ย อีหลาหน่อยบ่ได้ก็สร้างเพราะว่าแต่เอื้อยอีหลาหน่อยได้
บอกแต่หมู่แต่หมู่ โอ้ยเบื่อบอกแต่หมู่ว่าซั่นวะอืม อืม เอาเอาอยู่บ่
เอาตัว บ่เอาจังไหนเนาะมาหาคักๆเนี่ยปู เอาค่ะ
ข้าบอกนัดแน่ดิ
แม่น
ข้าบอกน้ำบอกนัดกับน้ำเนี่ยบอก
แม่นเจ้าค่ะ
บอกไม่แน่ดิ
แม่นเจ้าค่ะ
เอาสองตัวบ่
เออ มึงเอาสองตัวดิอืม
โอ้ยผู้ขาก็อยากได้สามตัวตรงไปแล้วปู ตั้งแต่ปูให้มานี่บ่ทันได้สามตัวตรงจักเที่ยอยู่ได้เดี๋ยวนี้
บ่
แม่นเจ้าค่ะ
เงียบ
อืม
เงียบเงียบว่า
เนี่ย
โชคมันหมาน รวยรวยร่ำรวยค่ะ
เชื่อว่าผิดชื่อ
สาธุ สาธุ สาธุ
สู้กันจ้ะพี่น้อง
ยายเฒ่าเขียนวันที่
รวยสามตัวบ่เจ้าค่ะ
ยายเฒ่าเขียนวันที่ก่อนครับ
ค่ะ สาธุ สาธุ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
แคปหน้าจอได้เลยครับพี่น้อง
เฮงๆปังๆ
ตัวได้ยายเฒ่าครับ อ่านสู่พี่น้องเขาฟังแน่
เอาอ่านกันเลยจ้ะเก้าแปดห้า หนึ่งสี่
ค่ะ สาธุ สาธุ รวยรวยกันค่ะ